เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย หรือคปท.นำโดยพิชิต ไชยมงคล เดินหน้าตรวจสอบทักษิณชั้น 14 อย่างต่อเนื่อง วันนี้เดินทางมายังปปช.เพื่อติดตามทวงถามความคืบหน้า ตรวจสอบข้าราชการช่วยเหลือทักษิณป่วยทิพย์ไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย หรือคปท.มีพิชิต ไชยมงคลเป็นแกนนำ ซึ่งเคลื่อนไหวให้ตรวจสอบกรณีนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เดินทางกลับประเทศและไม่ได้รับโทษเนื่องจากป่วยทิพย์ รักษาตัวโรงพยาบาลตำรวจ ชั้น 14 นานร่วม 6 เดือน ก่อนได้รับการพักโทษและพ้นโทษในเวลาต่อมา ซึ่งกลุ่มคปท.ได้มีการยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการป้องกันปราบปรามการทุจริตแห่งชาติมาแล้วหลายครั้ง ตั้งแต่สมัยนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี ให้มีการตรวจสอบเอาผิดพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ในฐานะกำกับดูแลกรมราชทัณฑ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ ปลัดกระทรวงยุติธรรม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำรวจ และแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์ ที่เอื้อประโยชน์ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ช่วยเหลือนายทักษิณ แต่ยังไม่มีความคืบหน้า ซึ่งในวันนี้คปท.ก็ได้เดินทางมายังปปช.อีกครั้ง เพื่อติดตามทวงถามความคืบหน้าและข้อเท็จจริง หลังมีรายงานข่าวว่ามีการขอเวชระเบียนการรักษาตัวของนายทักษิณไปยังโรงพยาบาลตำรวจแล้วถึง 3 ครั้ง แต่ยังไม่มีการส่งมาให้ โดยนายพิชิตกล่าวว่าภายหลังได้เข้าหารือกับนายจักริดตันเลิศผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบในคดีนี้ โดยใช้เวลาพูดคุยประมาณ 15 นาที ก็ทราบว่าคณะกรรมการสืบสวนคดีได้สรุปสำนวนเรียบร้อยแล้ว แม้ว่าจะไม่ได้รับเอกสารเวชระเบียนที่ขอจากโรงพยาบาลตำรวจ ได้เพียงค่ารักษาพยาบาล ขั้นตอนจากนี้ทางอนุกรรมการจะมีการสรุปสำนวนเสนอต่อคณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เพื่อให้เกิดสภาพบังคับภายในเดือนพฤศจิกายน 2517 ส่วนจะมีมติตั้งกรรมการไต่สวนจนไปสู่การชี้มูลกับใครบ้าง หรือจะตีตกสำนวนไปนั้น นายจักริดระบุว่าจะสรุปภายในเดือนกุมภาพันธ์ 2518 ซึ่งนายพิชิตกล่าวต่อว่าเบื้องต้นถือว่าพอใจหลังจากการเดินทางมาติดตามหลายครั้ง เพราะที่ผ่านมาคณะกรรมการชุดสอบสวนข้อเท็จจริงดำเนินการอย่างเร่งด่วนและมีการส่งสำนวนภายใน 3 เดือน ทั้งนี้ในปีหน้าจะมาติดตามอีกครั้ง อย่างไรก็ตามนายพิชิตหวังว่าปปช.จะต้องมีคำอธิบายที่ชัดเจนเพื่อชี้แจงต่อสังคม เพราะวันนี้ไม่ใช่แค่คปท.เท่านั้นที่ร้องเรียนเข้ามา แต่สังคมประชาชนทั่วไปได้มีการติดตามเรื่องนี้ เพราะกรณีที่นายทักษิณเข้ารับการรักษาที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ เกิดคำถามเกิดขึ้นมากมาย ปปช.ก็เหมือนพนักงานสอบสวนที่ต้องชี้แจง หากมีการชี้มูลออกมาสังคมก็ไม่มีการตั้งคำถามอีก แต่หากไม่ชี้มูลใครเลย ปปช.ก็จะต้องให้คำตอบกับสังคม ไม่เช่นนั้น ปปช.จะเป็นจำเลยของสังคมเสียเอง